ครับผม
ฟิล์มจ๋าแฟนมีตครั้งแรกเป็นไงมันเห็นพอเห็นบรรยากาศจริงแล้วยังตื่นเต้นไหม
ครับ ครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็มา run through ตั้งแต่เช้าแล้ว ก็ไม่รู้จะบอกไงดีมันเป็นความตื่นเต้นเมื่อวานก็นอนไม่หลับ จริงเมื่อวานนอนไม่หลับ
เออ
เรารู้สึกว่าแบบ มันถึงวันนี้แล้วอ่ะมันเต็มงานมา นานพอสมควรเราเลยรู้สึกว่า
อือหือ
เราได้มามอบความสุขให้กับทุกคนสักที
เออเพราะว่าแฟนๆนี่คือต้องแบบรอกันเต็มมากคือแบบเหมือนกลับมาเจอ ฟิล์มวันนี้ใกล้ๆแบบใกล้ชิด
ใช่ครับ ผมก็รอเจอเหมือนกัน
เออ
แล้วมันตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกจริง
เออเออเพราะปกติเวลาเจอตามงานก็คือแบบเนาะก็แค่แบบอ้าวทักทายใด
ๆใช่ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นงานที่แบบ มันเป็นมากกว่างานอื่นๆอ่ะมันเป็นงานที่เราทุกคนตั้งใจทำสิ่งนี้เพื่อ
ๆอือหือ
ให้คนที่สนับสนุนเราเขาได้รับความสุขกลับบ้าน
อือหือ
แล้ว จัดในเดือนธันวาด้วยผมก็เลยรู้สึกว่า เออเหมือนอยากให้เป็นของขวัญปีใหม่ กับทุกๆคนที่มาในงานนี้แล้วก็ทุกๆคนที่ดูจากทางบ้าน
อือหืออืมเอาจริงๆแฟนมีครั้งแรกความพิเศษหลายคนต้องแบบเขารอลุ้นอ่ะเออ
พิเศษครับสีผมผมก็พิเศษละ
เห็นนะเออเออแค่มาดูสีผมเหรอ
อย่างอื่นด้วยแบบอย่างแรกเลยคือเมื่อวานก็ไปทำสีผมมาใหม่เลย
เออ เออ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 
ใช่ครับแล้วก็มีโชว์พิเศษอีกเยอะแยะมากมายรวมถึงมีของขวัญพิเศษให้กับแฟนๆทุกๆคนเลย
อืมอย่างเห็นอืม
นี้จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเยอะไหมคะ
เยอะแน่นอนครับแต่ว่าต้องไปติดตามในงานซึ่งจะเริ่มในอีกไม่ช้านี้แล้ว
อืม เออ เออเออเอออย่าง
คนก็รอลุ้นคู่จิ้นเนาะว่าจอจะมาหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
คนรอลุ้นคู่จิ้นเราว่าจะมาหรือเปล่า
คู่จิ้นเรา มา
เรามาอยู่แล้วเราบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามา
เออ เห็น
รอ
เออ
คนรอช็อตนี้เลย
แต่มาแบบไหนอันนี้ไม่รู้ อันนี้ต้องไปลุ้นเอาเอง
เออ เออเห็นจากที่ซ้อมไงหลายคนก็แบบอุ๊ยบนเวทีมันจะต้องยังไง moment feel ไหน
มันก็ต้องดูในงานสิครับอยากรู้ก็ซื้อบัตร live streaming ได้นะครับก็ยังตอนนี้ก็ยังขายอยู่
อ่า ขายยันนาทีสุดท้าย
ใช่ครับ
เออเออเออเอาจริงๆเราตั้งใจกับ แฟนมีตครั้งนี้มากน้อยขนาดไหนฟิล์ม
ก็อย่างที่บอกไปเลยเราตั้งใจมากๆครับเราเตรียมงานมานาน
อือหือ อืม เครียดตั้งแต่วันแรกยันวันนี้ <laughs> กดดันยังไงบ้าง
เออไม่เครียดไม่กดดันแต่ตื่นเต้นมากกว่า
อืมอืม
เรารู้สึกว่าเราอยาก มอบความสุขกลับบ้านให้กับทุกๆคน
อือหืออืม
มันเป็นความตื่นเต้นมากกว่ามันไม่ใช่อะไรอ่ะมันไม่ใช่ความเครียด
เออเพราะมันด้วยความที่แบบเออมันจะต้องแบบเดี๋ยวอันนั้นทำอันนี้เซอร์ไพรส์แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบเออแฟนๆแบบ
เฮ้ยคือผมเราตั้งด้วยเราทำด้วยความสุขอ่ะเราเลยรู้สึกว่ามันไม่เครียดที่จะทำ
อืม อือหืออืม
เห็นแฟนๆมากันเยอะแล้วของขวัญเยอะมากรู้สึกไงบ้างอะคะ
อืม อืม
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบที่ทุกคนคิดถึงเราขนาดนี้ทุกๆคนแบบสนับสนุนพวกเราวันนี้ ก็ ถึงวัน วันแฟนมีตแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขก้อนใหญ่ๆกลับบ้าน
อืมวันนี้ไม่ใช่แค่แบบ บ้านเรานะเหมือนมีสตรีมมิ่งทั่วโลกเด้อเอ่ออยู่ที่ไหนก็ดูได้
ใช ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับใครอยากดูนะครับบัตรสตรีมมิ่งยังขายอยู่ บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับ
<laughs> เออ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 เหมือน เหมือน เห็นเขาเห็นภาพซุ่มซ้อมกับแจมกับตรงๆเออเออเออยังแบบเล่าสักนิดนึงที่ว่าแบบซ้อมหนักกันยังไงบ้าง
ครับ ก็อย่างที่เห็นก็มา run through กันตั้งแต่เช้าแล้วมาซ้อมมา sound check กันตั้งแต่เช้าแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็คือมีไปซ้อมกับวง
อือหือ
ข้างนอกด้วย
อืมแสดงว่าเพลงใดๆก็คือจะได้ฟังกันเต็มที่
คือทุกอย่างมันพิเศษหมดแล้วครับไม่รู้จะพูดยังไงคือตั้งแต่การเลือกเพลงทุกๆอย่าง ก็เป็นเพลงที่ เราร้องที่นี่ที่แรกอะ
อ้า เออเห็นไหมล่ะเออ
ทุกเพลงทุกเพลง ทุกเพลงหรือเปล่านะแต่คิดว่าทุกเพลงนะ
อืม
ที่เลือกคือ เลือกด้วยความหมายเลือก
อือหือ
แล้วก็เป็นเพลงที่ไม่เคยร้องในงานไหนมาก่อน
อ่าเนี่ยเห็นไหมแค่ฟังแค่นี้ก็ขนลุกละ
ใช่ถึงได้บอกว่าเซอร์ไพรส์มันเยอะมากเยอะจน อย่าให้พูดเลย
อืม
ซื้อบัตรมาดูดีกว่า
ขายเก่งจริง
ถ้าครั้ง ถ้าครั้งนี้มัน happy จะมีทุกๆปีเลยไหมคะ
ก็อยากมีครับอยากมีทุกๆปีเพราะว่ารู้สึกว่าอยากเจอกับแฟนๆเพราะว่าผมรู้สึกว่า บางทีบางคนอ่ะปีนึงเขามาเจอเราได้แบบครั้งเดียวหรือแบบนานๆทีมาเจออะเรารู้สึกว่า ถ้ามาเจอกันในวันที่มันเป็นวันพิเศษได้มันก็คงจะดี
อืมอ้อนสักนิดนึงสิ
ก็อย่างที่บอกครับเซอร์ไพรส์เยอะมากยังไงก็ บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับ